กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายสุทินคลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอใช้สิทธิ์เสนอชื่อบุคคล ให้สภาพิจารณาเห็นชอบ ให้รับตำแหน่งหรือดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คือนาย Pita Limjaroenrat
ท่านประธานครับกับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี เขตสี่ พรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับวันนี้ ได้เห็นเพื่อนสมาชิกลุกขึ้นมาเสนอนะครับนาย Pita Limjaroenrat จากพรรคก้าวไกลขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี วันนี้ผมขออนุญาตใช้สิทธิ์ประท้วงท่านประธานครับว่า รัฐสภาของเรา นะครับกำลังทำผิดข้อบังคับ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งได้ บัญญัติไว้นะครับว่ายติใดที่ตกไปแล้ว ห้ามนำยติซึ่งมีหลักการ เช่นเดียวกันขึ้นเสนอ อีกในสมัยประชุมเดียวกันจึง
ท่านประธานครับ
จึงเป็นการ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงนะครับตามสิทธิ์ เรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์โรมสมา
บังเอิญว่า
ที่เคารพครับผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภากรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่เรากำลังดำเนินการตามระเบียบวาระของการประชุม ในการที่จะต้องเลือกนะครับผู้ที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านประธานนะครับตามข้อบังคับข้อที่ห้านะครับมีอำนาจนะครับที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ ประเด็นปัญหาของเรื่องนี้ก็คือเรากำลังดำเนินการตามรัฐธรรมนูญครับ
ครับอันนี้อันนี้อันนี้
แต่ ท่านประธานต้องขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับ
ครับ
ท่าน เพื่อนสมาชิกที่ ยกมือนะครับขอหารือต่อท่านประธานกรณีนี้ มันเป็นการการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องครับ และเรากำลังดำเนินการในเรื่องของการเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสมซึ่งอยู่ตามบัญชีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ การดำเนินกระบวนการเช่นนี้สุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะผิดขั้นตอนของรัฐธรรมนูญ ดังนั้นขอให้ท่านประธานครับช่วยควบคุมการประชุมให้ถูกต้องให้ชอบด้วยกฎหมายด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับผมไม่ได้ลุกขึ้นมาอภิปรายนะครับว่าคุณ Pita Limjaroenrat เนี่ยเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่แต่ผมกำลังอภิปรายครับว่ารัฐสภาของเราเนี่ยนะครับถ้ามีการพิจารณายตินี้นะครับจะเป็นการกระทำที่ขัดกับข้อบังคับซึ่งมีสถานะเป็นกฎหมาย
ท่านประธานผมประท้วงท่านประธานครับ เพื่อนสมาชิกยืนขึ้นประท้วงนานแล้วครับท่านประธาน
ผมประท้วงกระบวนการที่กำลังทำอยู่นี้ว่าขัดข้อบังคับการประชุมข้อที่สามสิบหก ขณะนี้เนี่ยมีเพื่อนสมาชิกท่านสุทินคลังแสงได้เสนอ บุคคลผู้จะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กระบวนการอยู่ในขั้นตอนของสภาของรัฐสภาที่จะต้องให้การรับรองด้วยการเสียบบัตรแสดงตนแบบเปิดเผย แต่เพื่อนสมาชิกจากฝากฝั่งสิบพรรคด้วยความเคารพนะครับท่านไม่ได้ผิดอะไรครับแต่ท่านลุกขึ้นมาเนี่ยเร็วไปนิดนึงนะครับเพราะว่ากระบวนการมันยังไม่ครบถ้วนถ้าท่านประธานจะกรุณาเนี่ยให้มีการดำเนินการในการที่จะได้แสดงตนและรับรองญัตตินี้ให้เรียบร้อยนะครับเราจึงจะเดินหน้าสู่การถกเถียงกันว่า มันเข้าข้อ สี่สิบเอ็ด หรือไม่
ก็เห็นว่าอันนี้ยังอยู่ในขั้นตอน ที่การรับรองยังไม่จบสิ้น ที่ยกมือเมื่อกี้ยังใช้ไม่ได้ยังไม่ถือว่า <coughs> คุณพิธาได้รับการรับรองแต่ต้องให้มีการรับรองโดยการกดบัตรก่อนเพราะฉะนั้น ถ้าจะ <coughs> เรียน คุณอัครเดชว่ารอให้ขั้นตอนนี้มันค้างอยู่ให้มีการรับรองถ้ารับรองครบ คุณอัครเดชยกมือได้นะครับนะครับครับ
รับทราบครับท่านประธานขอบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ ก็ ไม่มีผู้ประท้วงแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมขอกลับมาที่การเสนอชื่อคุณ พิธาโดยคุณสุทินเมื่อสักครู่